มา ชมกันอีกองค์นะครับกับสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ข้างหน้ายังพอมีกูลางๆนะครับ ข้างหน้าเนี่ยยังพอมีกูลางๆนะครับผมก็จะให้ดูโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงห้องให้ชมนะครับ นี่คือทรงเจดีย์แน่นอนนะครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อบางขุนพรหมนะครับ อันนี้ไม่มีกักไม่มีตรงวัดโน้นวัดนี้นะครับบางขุนพรหมแน่นอนนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ผมว่ารอยนี้ก็จะเป็นรอยเก่านะครับ รอยเก่านะครับ นี่สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับสมเด็จทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับตรงหน้าที่ โอ้โหนี่ยังสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีอุดนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีอุดนะครับ มา ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับลงกล้องให้ชมความสวยงาม พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ มานะครับ นี่ ลงกล้องให้ดูความสวยงามนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็จะชัดเจนขึ้นมาหน่อยนะครับถ้าลงกล้องส่องพระแล้วนะครับก็จะชัดเจนขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ พระภูเก่าด้านหลังสวยมากนะครับตรงนี้ด้านหลังนี่สวยมากนะครับ เนื้อนะครับเราส่องดูเนื้อนะครับ เนื้อด้านหลังนี่สวยจริงๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม ความเป็นไปได้ดูแล้วความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้น่าจะแท้นะครับผมดู น่าจะแท้ก็เปิดขายในราคาผมนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ โอ้โห ดูเนื้อบางผมชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับบางผมชัดเจนนะครับเนี่ย ดูเป็นเม็ดถ่านดำๆนะครับอยู่ในสมเด็จเนี่ยมีนะครับเห็นไหม นี่ฐานแล้วเม็ด ไม้อ่ะไม้เผาไม่ไหม้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเศษอะไรนะครับ คือบางขุนพรหมนะครับชัดเจนนะครับตรงนี้ดูดิ โอ้โหดูเม็ดส้มๆด้วยนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ แต่ผมให้ดูชัดๆก่อนนะครับ โอ้โหตรงมุมนี้สวยนี่มุมด้านหลังเนี่ยมุมนี้สวยครับเนี่ย ที่ดำๆนี่เป็นผมว่าในเป็นเศษไม้นะครับในเป็นเศษไม้นะครับ น่าจะเป็นเศษไม้ ด้านหลังนี่สวยถูกใจนะครับ อ่ะไป คือลงกล้องส่องพระแล้วมันก็จะสวยขึ้นอีกแบบนะครับ สำหรับสมเด็จ นะครับ ดูให้ชอบดูให้เข้าใจนะครับใครที่ดูชอบเหมือนกันกับผมก็ทักกันมาได้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ต่อมาอาจจะได้เสียกันนะครับแพง ไปก็ต่อมาถูกไปก็ขออีกนิดนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพระยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ใครที่ดูและชอบ มีความคิดเดียวกันนะครับก็ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆนะครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ